เข้ามาห้อง
อือหือ นี่คืออะไร
อันนี้คือโต๊ะอ่านหนังสือโบ๊ทครับ
นี่ห้องทำงานของคุณพ่อใช่ไหมครับ
อ๋อเปล่าครับห้องของโบ๊ทครับ
เป็นห้องโบ๊ทเลยครับโอ้โหว่าที่อนาคตนักธุรกิจหนุ่มหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อือหือ และนี่คือ ตู้ของ
ตัวหนังสือ
ใส่หนังสือ
อันล็อก
โอ้โหเรียบร้อยนะครับจัดเรียงเรียบร้อยนี่เรียงเองป่ะครับหรือว่า
อ๋อก็จะแบ่งโซนนี้เป็นของน้องสาวโซนนี้เป็นของโบ๊ทครับ
อ๋อนี่คือแบ่งนี้คือห้องของน้องสาวของโบ๊ทด้วยหรือว่าของโบ๊ทคนเดียว
อ๋อเปล่าครับเพราะว่าน้องสาวจะมีห้องทำงานของเขาเองอยู่ด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับโต๊ะแบบนี้เหมือนกันอีกโต๊ะหนึ่งด้านล่างครับ
โอ้โห
ก็ตอนแรกตอนถ้าเป็นช่วงปิดเทอมนี้นะครับก็ปิด ตอนช่วงเช้าเนี่ยจะมีเรียนพิเศษครับแล้วก็พอกลับบ้านมาเนี่ยก็จะ ผ่อนคลายด้วยการเล่น Facebook ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงอะครับแล้วก่อนที่จะไปอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือประมาณ นิดหน่อยแล้วค่อยนอนนะครับ
นอนกี่โมงครับ
นอนกี่โมงโบ๊ทก็แล้วแต่วันนะครับวันไหนอยากอ่านโต้รุ่งหน่อยก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆวันไหนแบบไม่ไหวแล้วก็4 ทุ่มก็ไปแล้วอะครับ
อืม แล้วไหนอ่านเล่มหนังสือเล่มไหนบ้างเพื่อเตรียมสอบกสพทที่ถึงในเสาร์นะเสาร์นี้
อ่า ที่อ่านแล้วก็จะมีเล่มนี้ครับเป็นของ On Demand ใครที่เรียนก็จะรู้กันว่าแบบฝึกหัดเขาเยอะมากครับ แล้วก็อีกเล่มที่เพิ่งกำลังอ่านอยู่ก็จะเป็นเล่มสีชมพูนี้ครับ ก็ เวลาทำข้อสอบพาร์ทจริยธรรมเล่มนี้เขาจะแบบแบ่งเกณฑ์คะแนนว่า เออถ้าตอบข้อนี้ได้กี่คะแนนถ้าตอบข้อนี้ได้กี่คะแนนครับมันไม่ใช่แบบมีถูกหรือมีผิดในเรื่องจริยธรรมอะครับ ก็มีเล่มนี้ส่วน แล้วก็จะมีเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งครับเล่มสีส้มของ The Book เหมือนกันครับก็เล่มนี้ก็ ชอบตรง part เชื่อมโยงอะครับเพราะว่ามีหลายรูปแบบดีครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็กำลังคิดว่ากำลังจะอ่านครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะอ่านทันไหม <laughs> เพราะว่าเยอะมากครับ
อืมหลักๆคือมีสามเล่มนี้ที่อ่านเพื่อเตรียมสอบที่ถึงที่เสาร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
และอีกเล่มที่เหลือคืออะไรบ้างครับ
เล่มที่เหลือก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันหมดเลยอะครับแต่ว่าจะเป็นโจทย์คนละโจทย์กันนะครับ ถ้าสำหรับวิชาสามัญที่จะสอบตอนประมาณปลายเดือนมกรานะครับโบ๊ทก็มีเตรียมไว้บ้างแล้วครับก็อ่านไปบ้าง สำหรับวิชาแรกวิชาชีววิทยานะครับโบ๊ทอ่านเล่มนี้ ก็โบ๊ทว่าหลายๆคนคงมีอะครับเพราะว่าไปสอบสนามไหนทุกคนถือเล่มนี้ทุกคนเลยก็ จะเป็นเรื่องของสรุปสั้นๆง่ายๆแล้วก็จะได้ใจความเยอะมากครับก็เหมาะสำหรับการเตรียมตัวอันสั้นที่ใกล้จะถึงแล้วครับ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์โบ๊ทเอาของเล่มนี้ครับ เล่มนี้จะเน้น เน้นหลักเน้นโจทย์หน่อยๆแล้วก็จะมีทริคของเวลาข้อสอบเขาจะหลอกเราตรงไหนได้บ้างครับ อีกเล่มหนึ่งเพิ่งถอยมาสดๆเลยยังไม่ได้ทำเลยครับก็เห็นว่าต่อจากแอคเล่ม 23 ครับ เล่มนี้ก็จะเน้นเป็นข้อสอบเก่าของ ปีที่เพิ่งผ่านมาประมาณ2ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันครับก็จะ เฉลยละเอียดมากครับเล่มนี้ครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับเพื่อนๆชาวเด็กดีทุกคนนะครับก็คือเล่มนี้ครับ Admission ขั้นเทพ ใครยังไม่มีก็ช่วยรีบไปซื้อด้วยนะครับเพราะว่าอ่านแล้วได้ประโยชน์มากๆสำหรับเด็กชาวแอด54 ปีนี้ครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคต